สวัสดีครับผมอยู่วัดศรีวลีน้อยสมุทรปราการ หลวงปู่ทวดครับองค์นี้สวยมากครับ จีวรสีทองเลยนะครับ อุ้มลูกแก้วอยู่ นี่คือบริเวณ วัดนะครับ ซ้ายมือเป็นพระอุโบสถ ที่ตะวันออกครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นตรงนี้ ด้านขวามือครับ วันที่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์นะครับจะวางศิลาฤกษ์นะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตองค์ใหญ่นะครับตรงนี้เลยครับ
หน้าตักเก้าเมตร
หน้าตักเก้าเมตร สูงนะครับ
สูงไหมสูงไม่แน่ใจ
สูงขนาดเท่าหลวงปู่ทวด
สูงสิบสองเมตร
สิบสูงสิบสองเมตรตรงนี้เลยนะครับเนี่ย สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับหกสี่ จะวางศิลาฤกษ์ตรงนี้เลยนะครับ ครับมาร่วมทำบุญกันนะครับ เดี๋ยวอนาคตจะเป็น สมเด็จพุทธจารย์โตตรงนี้นะครับ ครับ ท้าวเวสสุวรรณโนมหาราชครับ ช้างพายมงคล ท้าวเวสสุวรรณมหาราชครับ ผมเข้ามาใต้ฐานหลวงปู่ทวดนะครับ จะเป็นเศียรเรื่องราวของรามเกียรติ์ อย่างเช่นนี่คือสุครีพ อันนี้เป็น เขาเรียกไซดักปลานะครับตอนนี้ไว้ใส่เงิน อันนี้อสูรเทพบุตรพระพิราบเป็นเศียรนะครับ อันนี้พี่เพก ชื่อคำว่าพี่เพกหน้าเขียวแล้วก็ ชมพูพาน อินทชิต เขาจะมีชื่ออยู่สี่มุมเลยครับ องครส ตัวนี้เป็น ท้าวมาลีวราช ครับชื่อจะ ติดอยู่เลยนะครับทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์หน้าอย่างนี้ พระอินทร์พระอินทร์หน้าสีเขียว ที่เขียนว่าพระอินทร์เลยนะครับตัวนี้ก็เป็น วิรุณจำบังชื่อเพราะมาก อันนี้เขาเขียนว่าวานอนสิบแปดมงกุฎ ครับ มาดูกันครับทศกัณฐ์หน้าอย่างนี้ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยพระรักษ์พระรักษ์หน้าอย่างนี้นะครับ เข้าใจทำนะครับเป็นเศียรพระแล้วก็มีชื่อติดอยู่ว่ามีใครอยู่บ้างอ่ะพระรามพระรามหน้าสีเขียวอีกนะครับพระรามเนี่ยเขียนว่าพระราม แล้วก็มาหนุมาน หนุมานหน้าเป็นอย่างนี้ ตรงนี้เป็น พระวิษณุสีเขียวอีกแล้ว พระวิษณุแล้วก็มา ท้าวมหาชมพู พระปัจจสิงขร และ อังกา ตะไล ครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ไอ้ไข่ครับ ไอ้ไข่ ไอ้ไข่ครับวัดศรี วารีน้อย ดูดิครับเครื่องแก้บนเต็มไปหมดเลย แสดงว่าคนมาบนแล้วถูกหวยกันเยอะนะครับ ดูนะครับ มีทุกอย่าง ครับ วิหารหลวงพ่อโสธรครับ เจ้าแม่กวนอิมครับ และนี่คือมณฑปสากกระจางครับ ดูต้นไม้นะครับไม่รู้อะไรไปขึ้นตัวนี้นู่นแก้วมังกรหรือเปล่า นะดูดิครับขึ้นอยู่บนยอดเอ่อพันกับหนุมานใช่ไหมคุดอ๋อพันคุดครับขอโทษ พันคุดนะครับ อ่า ข้างหน้าผมคือหอฉันครับ บริเวณซ้ายนี่คือศาลาการประเรียนครับ ตรงกลางผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ซ้ายมือสมเด็จพระเจ้าตากสินขวามือ สมเด็จ กรมหลวงชุมพรครับ หลวงพ่อทันใจครับ พระศรีวลีครับ พระสังฆจายครับ พระอุโบสถครับ ตลาดน้ำชุมชนวัดศรีวลีน้อยครับปิดโควิดนะครับ ปิดฉลองปีใหม่ปีหกสี่นะครับ นี่คือคลองครับขวามือผมไปบางบ่อนะครับ ซ้ายมือผม ไปสี่แยกหัวตะเข้